นางจันศรีที่ไปขึ้นทะเบียนสวนป่าตามหนังสือรับรองสปสิบห้าเนี่ยแจ้งว่ามีการปลูกไม้เนี่ยไม้สักในประมาณสิบเจ็ดปีเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็สงสัยได้ว่าไม้ที่ครอบครองทั้งหมดบริเวณนี้ น่าจะมาโดยไม่ถูกต้องครับ
พอจะระบุแหล่งที่มาได้ไหมครับเบื้องต้นว่าไม้อย่างนี้น่าจะมาจากส่วนไหน
เรายังคงไม่ใช่ไม่ได้เป้าหมายที่ชัดเจนแต่สันนิษฐานว่านะฮะน่าจะมาจากสวนป่าของราชการหรือเป็น สวนป่าของเอกชนที่อยู่ในพื้นที่ที่ไม่ถูกต้อง
ถ้าถ้าเป็นสวนป่า
เอกสารที่ปลอมแปลงมันน่า มันน่าจะมาจากขั้นตอนไหนยังไงก่อนที่จะมาถึงโรงเลื่อยหรือเปล่า
คือโดยปกติแล้วเนี่ยราษฎรที่เขาปลูกสวนป่านะครับไม่ว่าจะเป็นไม้สักหรือไม้ยืนต้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะไปขึ้นทะเบียนที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนะครับเมื่อขึ้นทะเบียนสวนป่าแล้วเนี่ยเขาก็จะมาแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปตรวจสอบนะครับเสร็จแล้วก็จะมีการแจ้งตัดนะครับตามแบบสพสิบสามแล้วก็แจ้ง นำเคลื่อนที่ ตามแบบสพสิบห้าแต่ในกระบวนการทั้งหมดเนี่ยมีการนำหลักฐานของเจ้าของที่เป็นเจ้าของที่เป็นนางจันศรีที่ไปขึ้นทะเบียนสวนป่าเนี่ยเอาเจ้าเอาหลักฐานของนางจันศรีเนี่ยไปใช้ประโยชน์เพื่อการนำไม้ที่ไม่ถูกต้องเนี่ยไปครอบครองและเข้าสู่กระบวนการค้าแล้วก็เข้ามาสู่ปลายทางที่โรงเลื่อยแห่งนี้ครับ
คือเป็นการแอบอ้างคนปลูกชื่อคนปลูกเพื่อมาออกเอกสารแล้วก็สวมแล้วออกมาขาย
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อย่างนี้โรงเลื่อยนี่จะถือว่า
ปทุมนี่นะฮะสั่งผู้การจังหวัดไปแล้วนะฮะ ผู้การจังหวัดท่านรับทราบคำสั่งแล้วนะให้ร่วมกับปกครองทหารและทางเจ้าที่ป่าไม้นะฮะ ตรวจร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกโรง นะซึ่งมีอยู่ประมาณทั้งสองร้อยกว่าโรงนะเดี๋ยวท่านสจจะนำตรวจ ว่ามีใบลักษณะนี้อีกหรือไม่อย่างไรนะฮะนะครับ ในสองในเรื่องสำนวนนะฮะก็กำชับอย่างที่ท่านรองอธิบดีท่านท่านสั่งการนะฮะก็คือขยายผลให้ได้ตัวการ นะครับ
เพราะป้าจันศรีเมื่อกี้ก็ให้การมาแล้วไม่ใช่ลายเซ็นกันเลย
ก็เมื่อกี้ก็ก็ก็ต่อหน้าสื่อฮะ
ครับ
ทางเจ้าของโรงเลื่อยก็บอกว่าซื้อมาจากคุณจันศรี คุณจันศรีก็บอกไม่ได้รับเงินจากโรงเลื่อย แล้วก็ไม่ใช่ลายเซ็นตัวเอง
อ๋อ
นะฮะก็ชัดเจนอยู่แล้วนะฮะผมก็พูดกัน เห็นเห็นเลยต่อหน้าเนี่ยนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าทางข้าราชการมารังแก ผู้ประกอบการนะฮะ คือคือลักษณะอย่างเงี้ยมันตัดไม้สามารถตัดไม้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เคลียร์คัดได้ทั้งพื้นที่เพราะมีใบคุมนะฮะเป็นการทำลายป่าต้นน้ำ อย่างร้ายแรงฮะอย่างรุนแรงนะครับ ก็ท่านท่านรองอธิบดีท่านมากำชับแล้วว่าปล่อยไว้ไม่ได้นะครับ
ใครปลอมใครเซ็นใครทำขึ้นมาเดี๋ยวไล่
เดี๋ยวนี้ฮะท่านผู้การนะฮะ
ไล่โดนเลย ครับ
ได้ได้ยินไหมฮะสื่อก็ถามเต็มเลยนะท่านต้องไล่มานะอ่าใคร